ช่องเราประสบความสำเร็จช้ามากกว่าจะได้มาคือใช้เวลาสองปีนะคะ แล้วก็ บางครั้งก็แบบดราม่ากับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมแบบยอดวิวหลักพัน หลักหมื่นแต่ทำไมไม่มีคนกดติดตามฉันสักทีนะคะมันเป็นเพราะอะไรนะคะตัวแฟนของเราที่มัน พูดแล้ว มันเป็นจุดเปลี่ยนในช่อง สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของออยนะคะวันนี้ออยจะมาบอกข่าวดีกับทุกคนนะคะคือข่าวดีสำหรับทุกคนหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นข่าวดีมากมันเป็นข่าวดีมากๆสำหรับออยนะคะซึ่งมันเป็นข่าวที่ออยรอคอยมานานแสนนานนะคะแล้วก็ทุ่มเททำกับมันใช้เวลากับมัน จนแบบในวันนี้เราก็ทำสำเร็จค่ะสิ่งที่ออยจะมาแชร์กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะมาแชร์กับทุกคนในวันนี้ก็คือช่องของออยได้เปิดทำรายได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ได้รับพินจาก googleadsense เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เจ้า googleadsense นี่นะคะมันก็แบบพิน googleadsense นะมันไม่ใช่ง่ายๆที่จะได้มานะคะทุกคนมันอาจจะง่ายๆสำหรับคนอื่นแต่สำหรับออยก็คือออยต้องทุ่มเทใช้เวลากับมันมากเลยทีเดียวแล้วก็บางครั้งก็อาจมีน้ำหูน้ำตาคิดน้อยใจแบบเฮ้ยทำไมแบบมีคนยอดดูของเราอะ ยอดวิวเยอะแยะแต่ทำไมไม่มีคนกดติดตามเลยนะคะ วันนี้ออยจะมาแชร์ว่าก่อนที่เราจะได้ googleadsense Pin นะคะเราจะต้องทำอะไรบ้างในช่อง YouTube ของเราค่ะสิ่งแรกนะคะเราจะต้องมียอดผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนค่ะ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะคะเราถึงจะมีสิทธิ์กดสร้างรายได้แล้วก็พอถึง หนึ่งพัน คนนะกฎข้อต่อไปนั่นก็คือคุณจะต้องมียอดชมในช่อง YouTube ของคุณนะคะรวมกันทั้งหมดทั้งมวลทุกคลิปนะคะคือ สี่พัน สี่พัน ชั่วโมงนะคะถึงจะผ่านกฎแล้วกฎข้อต่อไปก็คือจะต้องไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะจะต้องไม่ติดลิขสิทธิ์พวกเพลงพวกคลิปวิดีโอพวกอะไรต่างๆนะคะที่เป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะคะแล้วก็วิดีโออ่ะจะต้องเป็นวิดีโอที่เราทำขึ้นมาเองนะคะไม่ใช่ไปเอาวิดีโอของคนอื่นมาอัปโหลดลงช่องตัวเองก็ไม่ได้นะคะอันนี้คือมันคือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นค่ะ ออยเปิดสร้างรายได้ตอนได้ประมาณ หนึ่งพันสามสิบสี่ คนนะคะ หนึ่งพันสามสิบสี่ คนตอนแรกก็ ก็ถามแฟนก่อนว่าเฮ้ยฉันครบ หนึ่งพัน แล้วนะฉันอยากจะเปิดสร้างรายได้กับมันสักทีแต่แบบแฟนเราก็เลยว่ามันก็แค่พันกว่าเองนะมันยังมียอดน้อยมากเกินที่จะ เปิดสร้างรายได้นะคะ แต่บังเอิญด้วยความโชคดีของเราก็คือเรามีที่ปรึกษาหลายคนหนึ่งในนั้นคือที่ปรึกษาสำคัญของเรานั้นก็คือเพื่อนของเราที่ทำช่อง YouTube แล้วก็ประสบความสำเร็จก่อนเราค่ะ ช่องนั้นก็คือช่องตาลุด Channel ค่ะ นี่ตามนี้เลยนะคะ สามารถไปกดติดตามช่องตาลุด Channel ได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ขอขอบคุณนะคะ ช่องตาลุด Channel นะคะ ที่ให้คำปรึกษาเราตลอดนะคะ ว่าเออเหมือนแบบเหมือนเขาจะรับสอนด้วยนะทุกคนว่าการที่จะทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จอะคือทำยังไงนะคะ เราก็ เออมีปรึกษาเขาเรื่องว่าเอ้ยเกิดเปิดสร้างรายได้แล้วแบบจะต้องทำยังไงมันมีรายละเอียดหลายอย่างนะคะออยเปิดสร้างรายได้วันแรกคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วคราวนี้ ออยก็รอเขาอนุมัตินะคะ ประมาณ สอง วันนะคะ รอเขาอนุมัตินะคะ สองถึงสาม วันทำการนะคะ ออยก็ค่อนข้างที่จะอนุมัติเร็วนะ คือใช้เวลา สอง วันนะคะ พออนุมัติปุ๊บเขาก็โอเค เปิดสร้างรายได้สำเร็จนะคะ เงินเรามันก็เหมือนแบบเป็นเงินระบบมันก็เงินเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ช่วงวันแรกๆก็คือแบบได้ได้ไม่ถึงเหรียญนะทุกคน หนึ่งจุดศูนย์เก้า หนึ่งจุด เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า อย่างเงี้ยได้ไม่ถึงเหรียญนะคะ ออยใช้ประมาณ สอง วันนะคะ ออยถึงจะได้เต็มเหรียญนะคะ ก็คือเขาจะให้ยอดเราเป็นเงินดอลลาร์เนาะ เออ เป็นเงินเหรียญ เป็นเงินดอลลาร์นะคะ แล้ว ผ่านไปวันที่ สิบสอง มิถุนาเขาก็ส่งอีเมลไปที่อีเมล Gmail ของเรานะคะว่า โอเค คุณ จะได้รับพินแล้วนะ เพราะว่าเราจะจะส่งพินไปให้คุณตั้งวันที่เราวันที่เขาส่งพินนะคะ คือวันที่ สิบสอง มิถุนาโอเค ออยก็รอเนาะ แล้วก็ เออจากที่ออยหาข้อมูลนะคะ พินน่ะเขาจะรอกันประมาณสี่ สี่สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ บางคนอาจจะสองเดือนสามเดือนนะคะ บางคนอาจจะสองเดือนสามเดือนนะคะ แต่ออยว่าออยเป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะทุกคน เป็นช่องที่แบบได้รับพินค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ คือเขาส่งพินมาให้เราวันที่ สิบสอง ใช่ไหมออยได้รับพินคือวันที่ ยี่สิบแปด ออยได้รับพินคือวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ที่ที่อยู่จัดส่งนะคะ เราก็เอาที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเราเลย เพราะว่าเผื่อแบบเราทำงานอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ เผื่อเราจะย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย มันเสียเวลากับการที่แบบจะต้องไป เปลี่ยนที่อยู่บ่อยๆนะคะ ออยก็เลยตัดสินใจ แล้วก็เพื่อนออยก็แนะนำว่าเอาที่อยู่ปัจจุบันตามบัตรประชาชนของเราดีกว่าอย่างเงี้ยก็ได้รับพินนะคะ ออยก็ไปกดตรงยืนยันการได้รับพิน มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้า googleadsense ที่เขาจะให้เราใส่รายละเอียดพินลงไปนะคะ พินใส่ไปแล้วมัน complete แล้วแต่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นนั่นก็คือไม่ปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ก็คือช่องออยไม่ปกติเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาคือแบบพอกดเข้าไปแล้วมันไม่สามารถใส่ เลขบัญชีได้ทุกก่อนหน้านี้คนอื่นแบบเขาใส่รหัสเข้าไป แล้วเขาจะสามารถใส่เลขบัญชีได้ใช่ไหมเดี๋ยวออยจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าเนี่ยคือแบบออยไม่มีรูปที่ขึ้นเป็น ที่ป้อนเลขบัญชีใส่แบบนี้นะคะออยไม่มี แล้วคราวนี้ออยก็กังวลเฮ้ยทำยังไงวะออยก็ไปถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าอันนี้เคสนี้เขาไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ยเราก็ไปหาข้อมูลใน YouTube นะคะเราก็ได้มา สรุปก็มีช่องอื่นๆหลายช่องที่มีปัญหาแบบเดียวกันกับเรานะคะนั่นก็คือแบบช่องมันจะต้องรอมันจะต้องรอ ระบบนะคะ ประมาณ สองถึงสิบ วันนะคะ สองถึงสิบ วันแล้วคราวนี้ออยก็รอวันที่สองออยก็ยังใส่ใส่เลขบัญชีไม่ได้นะทุกคนวันที่สองออยก็ยังใส่เลขบัญชีไม่ได้แล้วคราวนี้ก็ เกิดเหตุการณ์ ระเบิดที่โรงงานเส้นกิ่งแก้วนะคะซึ่ง มันก็ทำให้เราต้องย้ายออกจากออฟฟิศไปอพยพไปที่อื่นแล้วมันก็เลยทำให้เราอะไม่ได้เช็คว่าสรุปแล้วมันใช้เวลากี่วัน ออยถึงจะป้อนอ่าป้อนเลขบัญชีเข้าได้นะคะออยมารู้ตอนที่แบบว่ามันผ่านไปแล้วห้าวันอะคือห้าวันอะออยมันอาจจะวันที่สามวันที่สี่มันป้อนได้แต่ออยมาเช็คอีกทีคือผ่านไปแล้วห้าวันออยถึงสามารถจะใส่ เลขบัญชีเข้าไปในระบบ googleadsense ได้นะคะ ส่วนบัญชีเราจะมาคุยในคลิปถัดไปว่าเราควรจะใส่บัญชีธนาคารอะไรดีนะคะเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดอีกยิบย่อยเนาะเพราะมันก็จะมีค่าธรรมเนียมบ้างเพราะว่าธนาคารทุกธนาคารนะคะเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมในอัตราแลกเปลี่ยนที่เขาจะโอนเป็นเงินดอลลาร์ให้เราใช่ไหมเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมไม่เหมือนกันนะคะซึ่งจากการที่ออยศึกษานะคะออยก็ ค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยเอาแบงก์นี้ดีกว่าเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันน้อยหน่อยนะคะเดี๋ยวออยจะไปแชร์ในคลิปหน้านะคะว่า ให้ YouTube โอนเงินเข้าบัญชีไหนดีนะคะถึงจะเก็บค่าธรรมเนียมของเราอ่ะน้อยที่สุดนะ อันนี้ก็คือหน้าตาของ googleadsense นะคะ googleadsense อันนี้เขาส่งมาจากออฟฟิศเขาอยู่ที่มาเลเซียนะคะอืมแล้วข้างในก็จะเป็น ข้างในก็จะเป็น เป็นตัวเลขพินหกตัวนะคะเดี๋ยวขอขอปิดไว้ก่อนไม่รู้นะกลัวเหมือนกันก็เลยแบบเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนแล้วกันไม่โชว์หมดนะคะก็จะเป็นตัวเลขหกตัวนะคะแล้วข้างในเขาก็จะมีแบบขั้นตอน ขั้นตอนการทำนะทุกคนขั้นตอนการทำว่าเฮ้ยคุณต้องทำอะไรบ้างในตอนที่คุณรับพินนะไปขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ซึ่งอันนี้เราอยากจะบอกเลยว่าเราจะเก็บไว้นะคะเพราะว่า กว่าที่ฉันจะได้มานะฉันแบบ หนึ่งปีกับแปดเดือนอะทุกคนเออหนึ่งปีกับแปดเดือนนะกว่าจะผ่านกฎหลายๆอย่างแล้วก็อุปสรรคในการทำคลิปบ้างอย่างเงี้ยจากที่แต่ก่อนทำคลิปท่องเที่ยวก็กลายเป็นมา คลิปรักสุขภาพซะงั้นเพราะว่าเนื่องจากโควิดก็ไม่สามารถเดินทางได้สะดวกเหมือนแต่ก่อนนะคะด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างเออกว่าเราจะประสบความสำเร็จออยว่าช่องออยประสบความสำเร็จช้านะแต่พอประสบความสำเร็จแล้วก็รู้สึกภูมิใจทุกคนรู้ไหมว่า ฮึดทำอ่ะ อึดอะให้ทำยังไงก็ได้ให้มันถึง หนึ่งพันอะ คือพอมาถึง หนึ่งพันอะ พอตัวเลขคุณ หนึ่งพันอะและหลังจากนั้น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม ทุกคนมันวิ่งเร็วมากนะตอนนี้ออยผ่านไปเดี๋ยวนะ เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดวันนี้วันที่คือผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกับอีกสิบห้าวันนะตอนนี้ยอดตามในช่องออยนะคะคือ สามพันสี่ร้อย คนพี่แต่ก่อนขึ้นทีละหนึ่ง สองวันไหนขึ้นห้า sub นี่คือดีใจมากหลังจากที่เราผ่านตัวเลข หนึ่งพัน มาแล้วคือยอด sub มันมาจากไหนไม่รู้ทุกคนยอด sub มันมาจากไหนไม่รู้แล้วแค่แบบ แล้วแค่แบบหนึ่งเดือนกับสิบห้าวันนะยอด sub อะจาก หนึ่งพัน นะกลายเป็น สามพันสี่ร้อย นั่นหมายความว่าช่วงเวลาแค่หนึ่งเดือนสิบห้าวันออยมียอด sub เพิ่มขึ้นคือ สองพันสี่ร้อย Subscribe และอยากจะให้กำลังใจคนที่ ยังไม่ผ่านกฎนะคะ คือคุณจะทำยังไงก็ได้ให้ได้ หนึ่งพัน ออยพูดแบบนี้ออยก็ทำทุกอย่างเพื่อออยจะได้ตัวเลข หนึ่งพัน พอได้ตัวเลข หนึ่งพัน ทุกคน ยอด sub มันมาจากไหนไม่รู้อะคือ ช่อง YouTube อะออยคิดในมุมของออยนะ ถ้าช่องไหนคนตามน้อยนะเหมือนดูคลิปเราอะทุกคนคลิปออยอะ สามพัน สี่พัน ห้าพัน มีบางคลิปได้หลักหมื่นนะแต่ยอดคนตามอะ ไม่ถึง หนึ่งพันอะ อืมออยคิดว่าคนที่เขามองมาในช่องเราอะอุ๊ยยอดแค่นี้ไม่ต้องตามหรอกเงี้ยคือแบบเหมือนแบบ ก็ไม่รู้สิในความรู้สึกว่ายอดน้อยยอด sub น้อยเขาอาจจะไม่ได้แบบเหมือนอยากติดตามเราอะแต่วันไหนที่ยอดติดตามเราครบ หนึ่งพัน ทะลุ หนึ่งพัน นะคะคือมันไต่บันไดไปเร็วมากนั่นแหละเราจะรู้สึกแบบ หายเหนื่อยเหมือนออยก็ตอนนี้ออยรู้สึกหายเหนื่อยถามว่า มันถึงหมื่นไหมมันก็ยังไม่ถึงแต่มันดีกว่า แต่ก่อนที่ช่องเรายังไม่ประสบความสำเร็จเข้ายอด sub หนึ่งพัน มีรายได้เข้ามานะคะเรารู้ซึ้งถึง การกด ข้าม โฆษณา คือถ้า ตอนแรกคิดว่าถ้าช่องช่องที่ยอดน้อยๆอ่ะเราอยากจะให้กำลังใจช่องเขาด้วยการที่ไม่กดข้ามโฆษณา แต่ทุกวันนี้เรามองกลับมาดูว่าเฮ้ยทุกคน คือแบบคือเข้าใจใช่ปะทุกคนเขาก็มีต้นทุนในการทำคลิปทุกคน ออยมีต้นทุนในการทำคลิปช่องอื่นๆก็มีต้นทุนในการทำคลิปนะคะแล้วบางโฆษณาออยก็สนใจด้วยนะออยก็สนออยก็สนใจในตัวโฆษณานั้นอ่ะออยก็ไม่ข้ามนะคะคือรู้สึกว่า ฉันจะไม่ข้ามโฆษณาของคนอื่นนะอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็เวลาดูคลิปก็พยายามอย่าข้ามโฆษณาในช่องออยนะคะขอแบบเออดูนิดนึงก็ยังดีอ่ะอย่าเพิ่งข้ามนะสิ่งที่อยากจะพูด เพราะว่ามันจะอยู่ในคลิปนี้ แล้วก็ มันจะบันทึกความทรงจำของเรา ก็ขอขอบคุณครอบครัว ขอขอบคุณครอบครัวน้องชาย น้องสะใภ้ที่ ที่ช่วย support เรา ถึงมันจะไม่เยอะแต่ก็ทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย คนรอบข้างก็ยังมีคน support เราอยู่เราอยู่นะ แล้วก็เพื่อน เพื่อนร่วมงานก็เหมือนกัน เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงาน และที่สำคัญเลย นั่นก็คือตัว ตัวแฟนของเราที่มัน พูดแล้ว มันเป็นจุดเปลี่ยนในช่อง เพราะว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเป็น iPhone นะคะ เป็น iPhone เจ็ด แต่มันลุกเล่นหรือด้วยความที่รุ่นมันค่อนข้างที่จะล้าแล้วเนาะ มันก็มันไม่ค่อยตอบโจทย์จากการทำคลิปสักเท่าไหร่แล้วมันค่อนข้างที่จะ สาม ปีเกือบ สี่ ปีแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแฟนเราก็เลยให้เป็นคน support อยู่เบื้องหลังซื้อโทรศัพท์ใหม่เป็นของขวัญวันเกิดให้เรา แล้วโทรศัพท์ใหม่นี่แหละมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณภาพวิดีโอดีขึ้น ทำให้เราทำคลิปได้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณภาพคือคุณภาพของคลิปสำคัญมาก แล้วเขาก็ซื้อไมค์ให้เรา แล้วก็ซื้อขาตั้งกล้องให้เรานะคะ คือเขาสนับสนุนเราเป็นอย่างดี แล้วก็ต้องขอขอบคุณตัว ตัวแฟนเราด้วย หลังจากที่เราได้อุปกรณ์ใหม่เนาะ ช่องของเรามันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและเร็วมากจนเราตั้งตัวแทบไม่ทันแล้วก็แบบดีใจแล้วก็ตั้งตัวแทบไม่ทันว่าเฮ้ยทำไมแบบช่องเราแบบคือมันเร็วอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเร็วไปหมดนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์ โอเคนั่นแหละ เราก็ต้องขอขอบคุณเขาจริงๆไม่รู้เขาจะฟังรู้เรื่องไหมเพราะว่าโอเค I thank you you so much my boyfriend. I thank you and happy to have you in my life and support me. You make me grow up on my channel, make my channel glow up. I thank you so much. ขอบคุณที่สนับสนุนกันทำให้ออยมีวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ